อ๋อ สบายดีเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลา ศูนย์ โมง ห้าสิบสาม นาทีเนาะ ซึ่งเป็นมือใหม่แล้วเนาะ มื้อนี้ข้อยจะมาแนะนำวิธีการค้นหา Facebook เนาะ ค้นหาตำแหน่งเจ้าของ Facebook ว่าเขาอยู่จุดใดของมุมโลกเนาะ บางคนเขาจะเฮ็ดเฟซปลอมมาก่อกวนเราหรือว่ามามาโกงเอาสินค้าของเราไปเนาะ แล้วเราอยากรู้ว่าเขาอยู่จุดใด มุมใดของโลกเนาะ เราก็จะได้ค้นหาด้วยโปรแกรมสองอันนี้เนาะ ถ้าหากกรณีเขาบล็อกเราไปเนาะ เราก็จะต้องได้เอาเฟซของบุคคลอื่นเนาะเข้าไปคัดลอกเอาลิงก์ของเขา แล้วก็ส่งมาแล้วก็กวดสอบได้เนาะ มื้อนี้ข้อยจะมาแนะนำวิธีการกวดสอบทางโทรศัพท์มือถือเนาะ หนึ่งต้องเข้าหา Facebook ของเขาเนาะ เข้าไปเลยเนาะ ไปค้นหาเลยเนาะ ไปค้นหา Facebook ของเขาที่เราจะต้องได้ค้นหาเนาะ ผู้ที่ว่าเราจะต้องซอกหา ยกตัวอย่างข้อยจะพิมพ์ชื่อของผู้นี้เนาะ เป็นหมู่ของข้อยเนาะ ยกตัวอย่างเนาะข้อยยกตัวอย่างซื่อๆเนาะ มาซอกหาแล้วแล้วก็มาอยู่จุดสามจุดนี้เนาะ คลิกเข้าไปนี่เนาะ แล้วก็มาที่คัดลอกลิงก์นี่เนาะ คัดลอกลิงก์ผู้นี้เนาะ ผู้นี้แหละที่ว่าเราจะต้องได้ค้นหาเนาะ แล้ววันนี้ออกมาเลยเนาะ ออกมา มาที่ Google Chrome นี่เนาะ มาที่ Google Chrome นี่ กดเข้าไป แล้วมาพิมพ์อยู่ในห้องนี้ พิมพ์ว่า M A P ส่ำนี้เนาะ M A P แล้วก็มันจะแสดงออกมา S นี่เนาะ หรือว่า Google Map นี่เนาะ กดเข้าไปเลย แล้วมันจะออกมาแบบนี้เนาะ ก็อย่าฝ่าวเฮ็ดหยังเทื่อเนาะ ให้มาเลือกบอนสามขีดนี่เนาะ มาเลือกสามขีดนี่เนาะ กดเข้าไป แล้วมาเลือกบอนคำว่าดาวเทียมนี่เนาะ เลือกคำว่าดาวเทียมนี่ จิ้มเข้าไป แล้วก็มาจุดเก่านี้อีกเนาะสามขีดนี้อีกนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ เราเลือกบอนดาวเทียมนี่เพื่อว่าให้เบิ่งเห็น แจ้งดีเนาะ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาเนาะเลื่อนขึ้นมา เอาบอน My Map นี่เนาะ My Map นี่ จิ้มเข้าไป ได้ตำแหน่งนี้เนาะ มาที่เครื่องหมายบวกนี่เนาะเครื่องหมายบวกนี่ จิ้มเข้าไป แบบนี้เนาะ แล้ว มากดค้างไว้บนนี้เนาะค้างไว้บนนี้ วางเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เรา copy เอาลิงก์ของเขาเดี๋ยวนี้เรามาวางไว้นี่เนาะ เพื่อว่าจะได้ค้นหาเนาะ แล้วกดเข้าไปบอนค้นหานี่เลยเนาะ แบบนี้เนาะ ในเมื่อมันเห็นแบบนี้ แล้วเรา กดมาด้านนี้แถบด้านนี้เนาะ กดมาแถบด้านนี้บนที่มันมีสีเขียวนี่เนาะ กดเข้าไปเลยเนาะ ตอนนี้ เห็นอยู่จุดนี้แล้วเนาะเห็นอยู่จุดนี้แล้ว เราต้องการจะขยายเนาะ ให้เบิ่งเห็น แถบแถบนี้จะเป็นแถบแถบที่ว่าจุดที่เขาอยู่เนาะหรือว่าพวกเขาจะเลือกแบบใดก็เลือกเอาเนาะ แล้วกดเครื่องหมายบวกนี่จะขยายไป ค้นหาเขาเนาะ เขาอยู่จุดนี้เนาะ จุดที่เขาอยู่เขาอยู่ประเทศไทยเนาะ อยู่ประเทศไทย เข้าไปเลยนะเข้าไปเบิ่งเลยนะ อยู่จุดนี้เนาะ คนที่ว่าข้อยค้นหานี่มันอยู่จุดนี้เนาะ ข้อยต้องการเบิ่งแบบดาวเทียมเนาะ ตัวสีเขียวนี่เนาะเราต้องนำตัวสีเขียวนี่เนาะ นี่เนาะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ มอบให้หมู่เพื่อนเฮาเนาะ ค้นหาในเวลาที่ว่าเฮามีปัญหาเนาะ เวลาที่ว่าเฮาต้องการอยากจะค้นหาคนบุคคลที่ว่ามาก่อกวนเฮาเนาะ มาสร้างความหายให้เฮาเนาะ เอา คลิปนี้จะจบเพียงแต่ส่ำนี้ ຂໍຂອບໃຈ.